ช่องวัน กุลิโกะ Zero Sugar Chocolate Flavor ฟินสะใจไม่มีน้ำตาล เสนอ สวัสดีค่ะ รายการ Zero Worry by กุลิโกะ Zero Sugar วันนี้น้องเบนของเราจะพาไปอัปเดตในเรื่องอะไร ไปพบกับน้องเบนกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ พบกับเบนในรายการ Zero Worry by Glico Zero Sugar นะคะ และตอนนี้ค่ะเบนก็อยู่ที่ Pravinia Academy เดี๋ยววันนี้นะคะเบนจะพาสาวๆ ไปเวิร์กช็อปนวดออกกำลังกายบนใบหน้ากันค่ะ อดใจรอสักครู่ค่ะ เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามชมกันค่ะ
พักชมสิ่งที่น่าสนใจกันสักครู่นะคะสาวๆ ช่วงหน้าเราจะพาไปเวิร์กช็อปนวดออกกำลังใบหน้ากันค่ะ
ค่ะ และตอนนี้นะคะเบนก็อยู่กับครูบีค่ะ ผู้ก่อตั้ง Pravinia Academy ของเราค่ะ สวัสดีค่ะครูบี
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวให้ครูบีเล่าถึงความเป็นมาของ Pravinia Academy หน่อยว่าทำไมถึงแบบคิดที่จะมาเปิดเป็นสถาบันการสอนนวดหน้า แล้วก็แบบก่อตั้งมาแล้วกี่ปีคะ
ตัวสถาบันพราวิเนียเองอะค่ะก่อตั้งมาได้ประมาณ สาม ปีกว่าแล้วนะคะ ก่อตั้งช่วงเมษาปี
ค่ะ
สองห้าห้าหก ค่ะ ด้วยแนวคิดครูรู้ว่าสุขภาพมันเกี่ยวข้องกัน
ค่ะ
ครูไปโรงเรียนการนวดค่ะ การนวดมันเรื่องของสุขภาพใช่ไหมคะ เมื่อโรงเรียนนวดครูโรงเรียนนวดหลากหลายศาสตร์ แล้วครูพบว่านะคะศาสตร์นวดไทยนี่สุดยอดนะคุณเบน
อืมค่ะ
เราเอานวดไทยมาประยุกต์บนใบหน้า แล้วเกิดศาสตร์นวดหน้าเรียวของพราวิเนียค่ะ งานนี้ครูก็ต่อยอดค่ะ ครูโรงเรียน เขาเรียกหาความรู้ทุกด้านนะคะได้การวิพากษ์ศาสตร์ด้วยที่เกี่ยวกับใบหน้า
ค่ะ
คือการนวดของเรานะคะเป็นการนวดแบบ deep tissue massage การนวดกดลงกล้ามเนื้อเช่นนะคะ
ค่ะ อืม
เรารู้ไหมว่าใบหน้าของเราเนี่ยมันมีเส้นเอ็นที่ตึงด้วยนะ ด้วยคอนเซปต์ของการทำให้กล้ามเนื้อคลายตัวนะคะทำให้ไขมันและน้ำเหลืองแยกออกมาจากกล้ามเนื้อ
ค่ะ
แล้วเราโกยทิ้งลงต่อมน้ำเหลืองค่ะ ด้วยแนวคิดนี้เองทำให้ใบหน้าหลายๆคนเรียวเล็กได้โดยธรรมชาติและเป็นการแก้ไขที่ต้นเหตุเลยนะคะ และไม่ได้เป็นสารเคมีค่ะ เหมาะบุคคลที่เบื่อเข็ม
เอาเป็นว่าเดี๋ยวเบนให้ครูบีช่วยสอนเบนนวดหน้าหน่อยดีกว่าเผื่อเบนกลับไปบ้านเนี่ยเบนจะเอาไปนวดหน้าตัวเองบ้าง
ค่ะ ได้ค่ะ เดี๋ยวไงเชิญน้องเบนนะคะ ไปนวดหน้าลงเวิร์กช็อปเอาของจริงเลยค่ะ
ค่ะ
มาค่ะ มาทางนี้เลยค่ะ
ค่ะและตอนนี้นะคะเบนก็กำลังอ่านขั้นตอนการทำความสะอาดใบหน้าก่อนที่เบนจะไปเรียนรู้วิธีการนวดออกกำลังกายบนใบหน้านะคะแต่ก่อนที่จะไปเนี่ยขอเติมพลังด้วยกลิโกะ Zero Sugar ก่อน
การนวดหน้าส่งผลให้กล้ามเนื้อได้ออกกำลัง และการนวดนี้ช่วยลดไขมันบนใบหน้าทำให้หน้าเรียวเล็กลงได้อย่างชัดเจน นอกจากผู้รับบริการได้รับใบหน้าที่สวยงาม เรียวเล็กลงแล้ว ยังช่วยลดอาการปวดหัว คลายเครียด ช่วยเรื่องแก้ไขใบหน้าเบี้ยวอีกด้วยค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะก็หมดเวลาลงแล้วต้องขอขอบคุณครูบีมากเลยนะคะ
ยินดีค่ะ
ขอบคุณครูบีที่มาให้ความรู้เกี่ยวกับการนวดออกกำลังกายบนใบหน้าค่ะ และขอบคุณสถานที่นะคะ Pravinia Academy ขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีของเราค่ะกุลิโกะ Zero Sugar ช็อกโกแลต flavor ฟินสะใจไม่มีน้ำตาล แล้วกลับมาพบกับเบนได้ใหม่นะคะ ในรายการ Zero Worry by กุลิโกะ Zero Sugar ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ในเวลาเดียวกันนี้ทางช่องวัน สามสิบเอ็ด สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ